دول اتنين، أكمل لك اتنين.
เขาว่าไง
كيلو كيلو بس.
อ๋อวิธีการชั่งแบบสมัยก่อนทุกคนนะคือมันไม่ได้มีตัวเลขนะเขาใช้หินในการตั้งทุกคนโอ้แปลกดีใช่
اتنين.
นี่ ลองตั้ง
ده واحد.
ซ้ายขวาทุกคนเริ่มมาเข้าใกล้กันแล้วทุกคนสองคนนี้ อันนี้ก็เดินมาฝั่งขวาอันนี้ก็เดินมาทางฝั่งซ้ายทุกคนต่อยกันไหมวะ
เกิดจากความรักความศรัทธามาประสานกัน เกิดเป็นความฝัน บนเส้นทาง
นี่ทุกคนดูพี่เข้านะฮะ ตะโกนเสียงดังเรียกลูกค้าทุกคนเหมือนเขาประกาศให้รู้ว่าเขามาขายผลไม้ทุกคนดูเขามากับม้าเดี๋ยวเราไปอุดหนุน
อันนี้มะม่วง
มะม่วงใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปอุดหนุน เนี่ยเขาตะโกนเรียกแล้วก็คนก็แห่ลงมาทุกคนดู ไปเดี๋ยวเรา
ซื้อไหม
ลองดู
เขาบอกว่า10 บาทมั้งไอ้10 ปอนด์มั้ง
10 ปอนด์เหรอ
الإسماعيلية يا باشا.
สลามอะลัยกุม นี่ทุกคนเป็นมะม่วง
معايا مانجا ب 10 جنيه، ومعايا مانجا ب 12 ونص، ومعايا مانجا ب 20، ومانجا ب 25.
Lima 12, 20.
เดี๋ยวลองดูก่อน โอ้ทุกคนเป็นมะม่วงครับทุกคนมะม่วงอียิปต์ เดี๋ยวขายเป็นลูกแล้วเป็นกิโลอะ
กิโล
دي بكام دي؟
เป็นกิโลใช่ไหมกิโลละเท่าไหร่นะ
อันนี้กิโลละ25
25
อันนี้12 12 ครึ่ง
12
تايلاندي.
อันนี้ 10
دي مصري؟
ไม่ใช่อันนี้ 10
ما انت مصري تايلاندي.
อันนี้ 10 แต่ว่าอันนี้10ลูกไม่ค่อยสวยทุกคนนะเราน่าจะเอาแบบนี้ แหละ
حلوة دي، حلوة دي، حلوة.
อืม
مسكرة.
อ๋อเขาแนะน
อันนี้หวาน
قول له مسكرة يا يوسف.
ำอัน
หวาน
นี้หวาน
طب هو أنا كده.
งั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้สักกิโลนึง
أنا صايم.
อันนี้ใส่กิโลนึง
เราเลือกเองป่ะ
เลือกเอง
بكام بتقول دي؟
นี่ทุกคนวิธีการขายแบบคลาสสิกมากทุกคนนะ มีม้าแล้วก็ เขาเรียกว่ารถอะไรเกวียนอ่ะไม่แน่ใจทุกคน
รถลาก
รถลากนะแล้วก็ให้ม้าลากทุกคนแล้วเขาก็ตะโกนสลามอะลัยกุม
لا ربنا يستر.
อันนามินไทยแลนด์
بكام دي يا أخو؟ بكام دي؟
دي هي من 12 ونص.
لا دي ب 10 جنيه.
เนี่ย
مسكرة؟
เลือก เฮ้ยกิโลละ25 บาทเองทุกคน
ใช่
ถูกมากนะ เนี่ยพี่เข้ามาขายทุกคนมีม้าด้วยทุกคน เนี่ยโอ้โหระหว่างซื้อนะฮะเขาก็ให้ม้า ทำอะไรวะ ม้ากินเหรอทุกคน มันกิน หรือว่ามันดม เป็นเหมือนฟางทุกคนนะ ฟาง เนี่ยเขามีที่ชั่งด้วยทุกคน
منجاوي.
โอ้โหเขาเรียกกับเสียงดังมากทุกคน เขาเรียกลูกค้านะ
أيوه يا باشا، معايا
คือตรงนี้เป็นบ้านคนไงทุกคน
15 ومانجا ب 25.
เขาก็เรียกเรียกเรียกอย่างเงี้ยทุกคนผมได้ยินตั้งแต่ไกลนะเมื่อกี้
20 و25.
เนี่ย เราให้ยูซุฟเลือกเป็นไหมอ่ะ
เลือกเป็นดิ
ดูจริงจังมากเลยนะ
เออ كده عايز كيلو.
อ่ะลองชั่งดูก่อน
لهم لك اطلعهم اثنين هيبقوا اثنين عايزين حبايه.
โอ้วิธีการ ชั่งแบบนี้ทุกคน
اثنين عايزين حبايه، 2 كيلو عايزين حبايه واحدة بس.
เขาว่าไงเขาว่าไง
منهم
ازاي؟
เขาว่าไงซับ
اتنين ايه؟
2 كيلو عايزين حبايه واحدة بس.
هجيب لك واحدة يعني؟
2 كيلو.
2 กิโลอ่ะทำไมอ่ะมึงเอาเกินเหรอ
اهเอาปะ
เอากิโลนึงไหมอ่ะ
هات كيلو بس، هات كيلو بس.
พวกเราก็กินไม่เยอะไง
دول اثنين اكملهم لك اثنين.
เขาว่าไง
آه كيلو كيلو بس.
อ๋อวิธีการชั่งแบบ
ใช่
สมัยก่อนทุกคนนะคือมันไม่ได้มีตัวเลขนะเขาใช้หินในการตั้งทุกคน
اشتري.
لا لا بيقول لي يعني أول مرة يشوف الميزان ده.
دي مصر.
<laughs>
Yes นี่ทุกคน
ใช่กะว่าเอาไปไง
แบบ คลาสสิกนะ
เออ
เขาเอาหินเนี่ยตั้งอันนี้กี่กิโลนี่
อันนี้2 กิโล
2 กิโล
อันนี้1 กิโล
นี่1 กิโล
ده كم كيلو ده؟
دي نص.
อันนี้ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลแล้วก็เขาชั่งยังไงอ่ะ
เนี่ยได้หนึ่งطب
ضروب.
ده
ตั้ง 1แล้วก็1ถ้ามันเท่ากันมันจะเท่ากันเหรอ
ازاي؟
لازم نظبط تاني بعضه.
اي.
โอ้ทุกคนเพิ่งรู้เนี่ย
مش نعملنا شوية.
<laughs>
ไม่เคยเห็นอย่างนี้ เนี่ย โอเคซบจานเลยนั่งอยู่ที่ซบ
كم كده؟
دي كده 25.
โอ้แปลกดี try
دي اتنين.
นี่ ลองตั้ง
ده واحد.
โอเคอันนี้1อันนี้2อันนี้ก็จะไม่เท่ากันทุกคนดู
ใช่
แล้วถ้ามัน balance กันอ่ะกับผลไม้มันก็จะเท่ากันแบบนี้ทุกคน
ประมาณนั้นแหละ
เฮ้ยเจ๋งดีว่ะ เพิ่งเห็นนะเนี่ยอย่างงี้
اضربه.
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ครึ่งกิโล
ไม่ครึ่งกิโลอันนี้น้อยกว่าครึ่งกิโล
อ๋อน้อยกว่าครึ่งกิโล
อ่า
อันนี้2 1ครึ่งกิโลแล้วก็ 2.5
ประมาณนั้น
โอเค <laughs> So hanya ya kuda dah lama.
ده موجود اسمه ولا لا؟
دي حصان.
لا اسمه انت.
اسمه ادهم.
ها؟
ادهم.
ادهم.
อาดัมมาชื่ออาดัมทุกคนดู นี่มากินกับพวกนี่
يلا.
ฟังเหรอ
يلا يا شيخ.
ใช่
โอเค
ايش؟
นี่เขาจะไปทุกคนโอ้พ่อค้ายิ้มแย้มทุกคน เนี่ยคือตอนจอดเมื่อกี้เขาเอาไอ้นี่มาให้มากินฟางๆระหว่างรอ
الاكل بتاعه.
เนี่ยคืออะไรไม่รู้ทุกคนฟางไหมฟาง
آه. Gak apa-apa ya ya.
หญ้าแห้ง คือเขาตั้งแบบม้าก็กินดิระหว่างนั้นเขาก็ขายเนี่ยเขาเรียกคนลูกค้าดูเสียงดังมาก
Paling
ชิมเลยไหมชิมเลยไหมชิมเลยก็ได้มาชิมเลยก็ได้
طب
ต้องหั่นไหม หรือว่ากัดอย่างนั้นเลย
ไม่ต้องหั่นก็ได้กัดเลยก็ได้แต่ไม่มีน้ำอ่ะดิ
ไม่มีน้ำใช่ไหม
روح تغسلها
سلافة
อับดุลลอฮ์
في البيت.
فوق. يلا انت تاكلوها دلوقتي؟
ها؟
تاكلوها اللي هنا؟
اي هو عايز يجرب عشان يصور.
โอเคเขาจะเอาน้ำบนบ้านเขาเหรอ
تجيب السكينة.
كده.
أيوه.
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันฮะทุกคน อันนู้นเป็นเสียงอย่างนี้ทุกคนอันนี้มีไมค์อันนี้ขายอะไรนี่
อันนี้เขารับซื้ออะไรวะ
พลาสติก
พลาสติก
ทุกคนดูเห็นไหมคือการขายเขาเป็นอย่างนี้ทุกคนเขาแบบขับรถมาแล้วก็ตะโกนเรียกอ่ะ เนี่ยอันนี้เขาใช้เป็นไมค์ทุกคนไมโครโฟนมีลำโพงแต่เมื่อกี้คือปากเปล่าอันนี้เป็นรถยนต์นะเหมือนจะต่างกันอันนี้ใช้ม้าอันนี้ใช้รถ อันนี้แบบมีความเก่ากว่าอันนี้มีความแบบทันสมัยมากกว่าทุกคนนะ โอ้โห คือคลาสสิกมากทุกคนนะวิธีนี้ก็หาดูยากนะในบ้านเราทุกคนแต่ที่นี่คือมีทุกวันเลยที่ผมเคยเห็นอีกอย่างนึงก็คือเป็นแก๊สทุกคนแก๊สก็มาแบบนี้เหมือนกันเขาก็จะตะโกนอย่างนี้แหละแต่ว่าเขาจะบรรทุกแก๊สไว้อยู่นะ ซบเคยเห็นแก๊สไหม
แก๊ส
ที่เขามาขายแก๊สแบบนี้เหมือนกันเขาจะ
แต่ไม่ใช่ทุกวัน
ไม่ใช่ทุกวันแต่ทำแบบนี้ทุกวัน เนี่ย เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไร
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เขาพูดอะไรไม่รู้
เขาหาซื้อพลาสติกทุกคนนะ
เออ
ของแบบของไปรีไซเคิลนะทุกคน วันก่อนผมเห็นแบบเป็นรถบรรทุกแก๊สก็มีนะเขาบรรทุกแก๊สอยู่แล้วก็เขาตะโกนเรียกหาเหมือนว่าเอ้ยใครจะเปลี่ยนแก๊สใครจะซื้อแก๊สใครจะอะไรยังไงก็ลงมาอะไรเงี้ย คลาสสิกดีทุกคนนะแบบฮ่าเด็กคนนี้ฮ่า จำได้เราเคยเล่นกับเขา
صغير ولا كبير؟
ตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนยูซุฟขึ้นไปเพื่อนซบขึ้นไปทำอะไรนะ
ไปล้าง
ล้าง
มะม่วง
มะม่วงแล้วก็
เอามีดมา
เอามีดมาแล้วก็น้ำเขาเอามาปะ
น้ำ
ถ้าไม่มีเราไปซื้อเลยใกล้นิดเดียว
น้ำอะไรอะ
น้ำเปล่า
ได้เดี๋ยวไป
หรือว่าเราจะไปซื้อบางพังหรือว่าเราจะฝากน้องไปซื้อ
อันใหญ่ปะช่วยกัน
อันเล็กสองอันก็ได้
อันเล็กสองอัน
ไม่ใช้แบงค์ไอ้นั่นจะได้แตกแบงค์ใช้แบงค์50ก็ได้
ไม่มีแล้วแตกแล้วเนี่ย
เอาไหม50แตกแล้วเมื่อกี้
เออ
แบงค์ร้อยไว้ใจได้ไหม
ไม่ใช่ได้
เอาแบงค์ร้อยไปให้เขาเลย
น้อง
น้อง
น้องน้อง
เขาไม่โกงกันแล้ว
น้องน้องสนิท
นี่เราฝากให้น้องเขาไปซื้อให้ทุกคนนะเราให้แบงค์ใหญ่นะแบงค์ร้อย
راحت مية صغيرة اتنين ازازتين
โอเค
صغيرة ماشي.
เนี่ยร้านประมาณนี้เองทุกคนไม่ได้ไกลมากนะที่พุ่มไม้อะทุกคน ใช่คือเราฝากเด็กนะ
آه.
เราเป็นสายฝากเด็กตลอด <laughs> แล้วเด็กที่นี่เขาก็เคารพเรานะเขาก็แบบ ทำตามให้เขาไม่กล้าขัด <laughs> ปกติเนี่ยถ้าเป็นเด็กอื่นเราไม่กล้าให้นะ100เราต้องดูคนด้วย
เออ ไม่กล้าต้องดู
อย่างเช่นน้องคนเนี้ยไว้ใจได้เราก็เคยเล่นกับเขาแล้วรู้จักแหละสนิทกันแหละถ้าเป็นซบอะเป็นเหมือนน้องคนนึง
ใช่
ก็เลยเรากล้าให้แบงค์ร้อยทุกคนนะ ปกติโอ้โหเสี่ยง
เออเด็กเด็กกว่า1 ปีเอง
อ๋อเด็กกว่า1 ปีเหรอต่างกันปีเดียวเอง ทำไมหุ่นมึงแบบ
<laughs>
ต่างว่ามึงเท่าไหร่นะเข้า17จะเข้า17
เออเข้า16
เข้า16เธอตัวเล็กวะ จริงเหรอวะ เขาชื่ออะไรนะ
سمير.
สามีเราเคยเล่นปิงปองกับเขาในคลิปที่แล้วไปดูกันได้นะ ไปดูกันได้ สนุกดีเขาเล่นเก่ง เนี่ยผมคิดอยู่นะคือตอนที่ผมอยู่ที่เนี่ยทุกคนผมเห็นคนไร้บ้านค่อนข้างที่จะบ่อยเหมือนกันนะเขาแบบเดินไปเดินมาเขาแบบนั่งนอนอะไรเงี้ย ใช่แต่ตอนที่ผมเจอคือมันจะเป็นจังหวะที่ผมไม่ได้พกกระเป๋าตังค์แบบเงินเยอะๆตอนเนี้ยผมพกไว้เยอะแล้วเพื่อที่จะถ้าเจอเขาผมจะได้แบบช่วยเหลือเขาให้เขาอะไรเงี้ย
มาแล้ว
นี่มาแล้ว อุมาร์คนนี้ชื่ออุมาร์ใช่ไหม
عمر
ฮุมัร
عمر
ฮุมัร
عو
โอรมัร
عمر عمر.
เอามัรเอามัร นี่ ตอนนี้เขาเอามีดมาแล้วนะแล้วก็น้องคนนั้นก็ไปซื้อน้ำอยู่เดี๋ยวเราจะไปนั่งที่ฐานประจำของเรานะเดี๋ยวให้ดูว่าที่ไหน
طيب.
เป็นที่ประจำเลยแก๊งของผมเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเวลารวมตัวกันก็จะรวมที่นี่เลย มันสะดวกด้วยเพราะว่ามันเหมือนมีโต๊ะ
อะไรนะ
<laughs> ที่ประจำเราอ่ะมันเหมือนมีโต๊ะอยู่
อ่า ใช่ เนี่ยโต๊ะเออนี่เก้าอี้เนี่ย
เนี่ยวิธีการเที่ยวแบบ คลิปนี้คือเราพาทุกคนมาดูวิธีการอยู่ของคนอียิปต์แบบในพื้นที่จริงๆอ่ะทุกคนแบบ คนอียิปต์จริงๆงั้น เนี่ยข้างหน้ามีเหมือนกัน
اي بتاع مش فواكه بس بيجي لي حساسية منه، بقعد اعطس وكح.
เนี่ย ข้างหน้ามีเหมือนกันเห็นปะข้างหน้าเป็นม้านะขายมะม่วงเหมือนกันแต่อันนี้คนละคนกับคนเมื่อกี้ คนนี้มีไมโครโฟน
ده إيه ده؟
คนเมื่อกี้ไม่มีเมื่อกี้ปากเปล่าทุกคน
ده مش مانجا صح؟
إيه ده؟
ده
مانجا.
مانجا برضه؟
มะม่วงเหมือนกัน
ماما ده.
มะม่วงเหมือนกันแต่ว่านี่มีไมโครโฟน
بس ده جامد يعني حامي.
นี่นะฮะ นี่ทุกคนดู
اي حلو.
โอ้ยอันน่าสะ
آه
เขาว่าหวานนะ
หวาน ไม่แกะแล้วอย่างงั้นอ่ะกินกับ
เบือกเลยอ่ะ
เปลือกเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมลองนะทุกคนสุดละ
นี่เพื่อนก็กินเนี่ย
ฉลาดว่ะ นั่นยังไงมันนี่ครับ
เออمسكر.
หวาน ว่าไง
بس كده عايز اتحط في التلاجة شوية.
อร่อย
อร่อยนะ
แต่มันร้อนแต่มันร้อน
หวานดีทุกคน มันหวานมาก
อืม ให้น้องลอง
นี่น้องมาแล้ว เอ้ย เขาแข่งกัน ฝั่งนี้มีไมโครโฟนฝั่งนี้ไม่มีคนนี้เราซื้อเมื่อกี้ <laughs> มะม่วงเหมือนกันด้วย
افتح الشنطة وحطه في الشنطة. لا لا اللي قدام ده.
อร่อยว่ะ มันเอ้ย เหี้ยตกว่ะ
ฮะ
ตกไหม หลุดมือ
تعالى كل بس عشان الكاميرا.
ให้ยากินให้ยากิน นี่ มานี่หวานไหม
آه مسكر.
Yes ผมพูดไทยเขาเข้าใจเองแหละทุกคน
آه.
ใช่ไหม
ده أحسن من ده.
ف
ده أحسن.
ده
หวานมากเลยแต่ผมไม่ค่อยชอบเปลือกมันขมไงผมก็เลยไม่ได้กินเปลือก
بجد เขาบอกว่าไอ้ที่เราซื้ออะดีกว่าอันนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
طعمها جاي.
แสดงว่าเราเลือกซื้อถูกนะ
เออ
แต่ถ้าส่วนตัวผมคิดว่าอันนี้ ดูคลาสสิกกว่าแบบตะโกนอ่ะ
อืม
ไม่ได้ใช้ไมค์
ใช่
แบบดูแบบคลาสสิกกว่า แต่ความอร่อยนี่ก็ไม่รู้แหละ
ความอร่อยอันนี้อร่อยกว่า
ถ้าแกะเปลือกนี่จะดีมากแต่ว่ามันยากไง
بس بيبقى
มันโคตรหวานเลยซะ
بس علشان ابويا
หวานอร่อยเลย
1 กิโลประมาณกี่ลูกนะไม่ใช่3 ลูกป่ะ4 ลูก 25 บาททุกคน
مش عارف والله نشتري.
เปลือกมันขม
อืม
แต่กินได้
ไม่ขมเลย
มันอยู่ที่คน
อร่อยด้วย
คือเปลือกมันก็กินได้ แต่แค่มันขมนิดหน่อยแต่ถ้าเราแบบเลี่ยงแบบไม่กินเลยมันน่าจะอร่อยมาก ฝั่งนี้ทุกคนด้านหลังเนี่ยเห็นปะเขาตะโกนไปบอกฝั่งนู้นฝั่งที่เราซื้อเขาบอกว่าฝั่งเขาอร่อยกว่ามึงไม่ต้องขายมาเนี่ยแต่เป็นการหยอกล้อกันนะ ไม่ได้แบบจริงจังแบบหาเรื่องต่อยกัน
อืม
เขาตอบว่า อะไร
แต่ว่าที่เนี้ยแค่10 บาทเอง กิโลละ10แต่กิโลละ10ของเขาอะไอ้เหี้ย
ของไม่ดีเพนะ
เออ
มัน10 บาทจริงแต่มันไม่ดีแต่ถ้าไก่โอเคก็กินได้
กินได้ แบบเอาไว้ทำอะไร
انت لسه بتكلم
ให้อาหารนกเงี้ย
ไม่ใช่ น้ำปั่น
เขาบอกอะไร
มะม่วงมะม่วง
เลยมันว่ะทุกคนฝั่งนี้ฝั่งที่เราซื้อกับ
เอาอีกปะ
ฝั่งนี้หลังต้นไม้ทุกคนเนี่ยเห็นปะ เนี่ย
ประมาณนี้
เหมือนเขาเดิมพันกันอะ
เอ้ย
เหมือนเขาเถียงกันสองฝั่งว่าอันนี้อร่อยกว่านะอันนี้ถูกกว่านะแข่งกันตะโกนไปมาทุกคนนี่ทุกคนดูเห็นปะอันนี้เป็นรถแก๊สทุกคนดูเขาแบบบรรทุกแก๊สนะแล้วก็ตะโกนไหมเขาตะโกนไหม
ไม่เขาตี
เขาตีอ๋อ
มันตีแบบเต๊กเต๊กเต๊ก
ทำไมเขาตะโกนปะ
ไม่ตะโกนเลย
ถ้าเป็นรถแก๊สไม่ตะโกนเขาจะใช้ไม้ตี
ใช้เหล็ก
เหล็กตีแก๊สให้ได้ยินเสียงเก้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 ง
ใช่
คนที่นี่ก็ เนี่ย เห็นไหมทุกคน อันนี้คือรถแก๊สเขาจะไม่ตะโกนไม่ใช่ลำโพง
ไม่เลย
ใช้เหล็กดีให้มันได้ยินเก้งเก้งเก้งคนก็จะรู้ว่าเอ้ย
แก๊สมา
แก๊สมาเอ้ยเนี่ยทุกคนคลาสสิกว่ะโคตรชอบเลยว่ะ มันดูแบบ แบบอะไรเขาใช้คำว่าอะไรแบบสมัยก่อนอ่ะ
เออ
โคตรโหดอ่ะทุกคนแล้วแบบชาวบ้านที่อยู่บนบ้านบนตึกเนี่ยก็จะได้ยินเสียงแกก็จะรู้ถ้าใครจะเปลี่ยนก็คือแค่ลงมา คือเรากินไม่หมดนะทุกคน เราเหลืออีก2ลูกนะ ก็จะไปให้บ้านซบมันก็อยู่ไกลใช่ไหมล่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปให้พี่เขาแล้วกันทุกคนพี่เขากะเขานั่งอยู่ทุกคนเห็นปะ
دول خليهم بقى في البيت.
เนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปให้เขา คือคนที่เนี่ยเขาไม่รังเกียจนะถ้าแบบของเหลือแล้วก็ไปให้นะ
แต่ถ้าของที่เรากัดแล้วเนี่ยแล้วก็ไปให้เขาไม่ควรนะ
อันนี้เราไม่ได้กัดไม่ได้อะไรอีก
ใช่
โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ยูซุฟไปให้พี่เขาด้วยนะเนี่ยเขานั่งอยู่ บอกว่าเรากินไม่หมดอะไรเงี้ยก็ให้เขา
لو مثلا عايزة أجيب زيها.
เขาก็ไม่อยากเอาหรอกแต่เขาก็ยินดีไหมเขารับได้
ครับเขาก็ขอบคุณมาก
เขา คือถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยสมมติว่าเรากินอะไรสักอย่างไม่หมดแล้วเราไปให้เนี่ยบางทีเขาไม่รับนะ
ๆบางทีก็ไม่รับเออ
มันดูน่าเกลียดนะแบบว่าเฮ้ยมึงเอาของเหลือมาให้กูแต่ที่นี่
ไม่ใช่ของเหลือ
รู้
เอาแบบว่าเออ
ของที่แบบเรากินแล้วอ่ะ
อ่า
แต่ถ้าเป็นบ้านเราอ่ะคือ น้อยน้อยน้อยมากจะเห็นอย่างนี้
ใช่อ่ะ
ใช่มันเป็นเรื่องของแบบ วิธีคิดด้วยแหละมั้ง
อืม
แบบ
ها؟
มันดูยังไงแบบเรากินไม่หมดไปให้เขาอะไรเงี้ย
إيه؟
มันก็น่าเกลียดอยู่นะ
ทั้งคนให้แล้วก็คนรับก็จะรู้สึกแปลกๆ
لو فيها فواكه يبقى طيب.
เออ
แต่ถ้าที่นี่คือไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนี่ย
มันไม่ใช่แค่นี้นะวันก่อนเห็นไหมถ้าทุกคนย้อนไปดูคลิปเนี่ยคลิปแรกๆที่เราไปนั่งกินโรตี
อ่าใช่ที่
กินกับข้าวแบบอะไร
ร้านเตออปะ
เรากินไม่หมดกินขนมอะไรไม่หมดเอาไปให้โต๊ะข้างๆเขาก็รับ
เอาไปให้คนข้างๆก็
تقل من السجاير
ใช่
มันดูไม่น่าเกลียดอะ
معاك بيبقى زي دي كده.
ที่นี่
แต่ถ้าที่เรากินแล้วอ่ะมันก็น่าเกลียดอยู่แต่ถ้าเราไม่หมดอะไรเงี้ยเราก็ให้ได้
إزاي بقى؟ نفس النوع.
แบบยังไม่เปิดอะไรเงี้ย
ยังไม่เปิดอะเมื่อก่อนเราก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
تعرف نوعها أصلا؟
แต่ถ้าเรากัดไปแล้วเรากินไปแล้วเหมือนโรตีที่แบบเราฉีกไปครึ่งนึงแล้ว
ไม่ได้
แต่ถ้าเป็นโรตีที่ยังเป็นแผ่นอยู่
ใช่แล้วกินไม่หมด
ได้ ซ้ายขวาทุกคนเริ่มมาเข้าใกล้กันแล้วสองคนนี้ อันนี้ก็เดินมาฝั่งขวาอันนี้ก็เดินมาทางฝั่งซ้ายทุกคนต่อยกันไหมวะ แต่คนเนี้ยน่าเอ็นดูกว่านะเข้ามาคนเดียว
คนไหน ใช่
ไม่มีลำโพงปากเปล่าตะโกนส่วนฝั่งเนี้ยมาประมาณ
สองคน
2คน
แล้วก็มีลำโพงแล้วก็
มีลำโพงมีอะไร แล้วมีการแบบส่งคนหนึ่งมาฝั่งนี้ด้วย
أنا واخويا امبارح رحنا مزرعة بتاعت واحد صاحب أخويا مانجا.
ما عندكمش مانجا؟
ส่งมาแบบมาดูว่ามะม่วงที่นี่เป็นไง
أخويا امبارح
เนี่ยเมื่อกี้เขาเดิน
رحنا
آه يوسف.
ผ่านมาเมื่อกี้
المزرعة بتاعت واحد صاحب أخويا مانجا من
يوسف.
โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ให้มาดูวิถีชีวิตแบบนั่งชิลมาดูเขาขายผลไม้กันเถียงกันสองฝั่ง <laughs> เรียกแบบตะโกนนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคลิปประมาณนี้เดี๋ยวผมอยู่นี่อีกหลายวันอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะสำหรับวันนี้แค่นี้ฮะบ๊ายบาย
ومن ساعتها ما شربتش سجاير.
บนเส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำตอบที่ใช่ ฉันเรียกมันว่าความฝัน
โอ้โดนดู นี่พี่แกเบิ้ลให้ด้วยบินปิด
كمان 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 خليه طرقع.
นี่
ايوه.
ไอ้เหี้ย ชอบเบิ้ลชอบเบิ้ล เสียงท่อดังมาก โอ้โหทุกคนสุดจริง ที่ไทยถ้าทำอย่างนี้นะผมว่าตำรวจเรียกอ่ะ